ตบมือด้วย เอเก่ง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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก็เร็วๆ สวัสดีค่ะยังไง นิวเยีย นิวเยีย นิวเยียปลุกพ่อปะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะยังเร็วๆ